สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กินดี Channel นะคะ วันนี้เรามาดูแปลงผักน่ารักของเราค่ะ ที่เราทำไว้เมื่อคลิปก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นมาเพิ่มเติมนะคะ เป็นผัก watercress ซึ่งเราไปกินข้าวในร้านอาหาร แล้วมันเหลือกิ่งที่เรากิ่งที่เหลือแต่กิ่งอะค่ะ ที่ว่าเราทานยอดหมดแล้ว แล้วก็เอากิ่งมาชำไว้ ติดง่ายมากเลยค่ะ เนี่ยออกเต็มเลย watercress นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ขึ้นช่ายใช่ไหมคะ ไม่ใช่กุ้ยช่ายใช่ขึ้นช่ายค่ะ ที่ว่าเราตัดซื้อมาแล้วตัดแล้วเสียบก็งอกเหมือนกัน ตัวนี้เป็นผักแว่นแก้วค่ะ ซึ่งต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาไปลงในกระถางอ่างปลาค่ะ ขมิ้นค่ะ ซื้อขมิ้นมาแล้วเหลือนะคะ ก็เอามาฝังไว้ค่ะ ส่วนที่อยู่ในผ้าเขียวนะคะ เราก็จะเป็นแปลงผักที่เราทำไว้เมื่อคลิปก่อนค่ะ ผักขึ้นเต็มเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นเม็ดกระถินที่เราไม่ต้องการ เราก็จะเรียกว่าวัชพืชค่ะ นี่ก็ขมิ้นค่ะ ขมิ้นชันสีเหลืองๆเลยค่ะ แล้วข้างในนี้ก็คือแปลงผักที่เราทำไว้เมื่อคลิปก่อนค่ะ เติบโตจนท่วมหัวหมดแล้วค่ะ ก็จะมีที่ตอนนั้นที่ปลูกก็จะมีกวางตุ้งฮ่องเต้ แล้วซึ่งเราตัดไปกินเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามมาก นี่กระบุกค่ะ ต้นกระบุกโตเร็วมากค่ะ เป็นร่มเงาให้ผักชนิดอื่นหมดเลยค่ะ ส่วนผักชีนะคะ ไม่สามารถโตได้เพราะว่ากระบุกให้ร่มเงาทับไปหมดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือกระบุก แต่เดี๋ยวเราก็จะตัดกระบุกไปแกงค่ะ นี่เป็นมะเขือเทศฟักทองนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะอ๋อตัวนี้คือแตงไทยค่ะ คือเรา กินแตงไทยเสร็จ ทำของหวานเสร็จแล้วก็ขว้างเม็ดมาทางนี้ คือตั้งใจให้งอกเลยค่ะ อยากงอกงอกไปเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะเป็นลูกให้ไหมนี่ออกดอกแล้วค่ะ นี่ข้างในนะคะ ที่เราปลูกตอนนั้นก็จะมีกระเจี๊ยบค่ะ กระเจี๊ยบเขียว ซึ่งเป็นผักแสนโปรดของเราค่ะ ฝักยาวใหญ่มาก แล้วต้นสูงเลยนะคะ ใช้เวลาแค่ 45 วันออกดอกออกผลให้ได้รับประทานกันค่ะ นี่ค่ะ คุณพ่อตัดทานทุกวันเลยค่ะ ตัดต้มลวกนะคะ เพราะว่าช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายค่ะ ขับถ่ายดีมาก นี่ค่ะ อันนี้เราถ่ายเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วนะคะ แต่ล่าสุดนะคะ ต้นกระเจี๊ยบสูงมากค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีดูแลกระเจี๊ยบว่าถ้าเราตัดต่อ ไม่ใช่ตัดยอดทิ้งแล้วเขาจะงอกใหม่ได้ไหม เพราะว่าสูงเอาไม่ถึงค่ะ แต่ต้องโน้มกิ่งลงถึงจะเอาได้เนี่ยค่ะ ท่วมหัวแล้วค่ะ และเลยมานี้ก็จะเป็นมะนาวค่ะ มะนาวลูกใหญ่มาก แล้วมะนาวพันธุ์นี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกพันธุ์อะไรนะคะ ใช้ใส่ในส้มตำก็จะไม่ค่อยอร่อยค่ะ ก็จะเป็นออกรสไม่เปรี้ยวจี๊ดค่ะ แล้วเราสามารถใช้กินกับพริกเกลือได้นะคะ พันธุ์นี้เปลือกกรอบมาก ไม่ต้องปอกเปลือกทิ้งเลยค่ะ กรอบเหมือนผักเลยค่ะ พันธุ์นี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร เป็นมะนาวที่งอกจากเมล็ดนะคะ เมล็ดที่ร่วงลงใต้ต้น แล้วเขาก็งอกใหม่ค่ะ งอกใหม่ก็ออกลูกออกผลลูกใหญ่ดกด้วยค่ะ สวยมาก เวลากินใช้กินกับพริกเกลืออร่อยมากๆ อร่อย เพราะว่าเราเป็นคนชอบกินมะนาว เสร็จแล้วเปลือกเขากรอบค่ะ เขากินง่ายอร่อย ใช้พริกเกลือนะคะ ใช้เกลือ ใช้ชูรส ใช้พริกผงค่ะ แซ่บมาก เนี่ย สวยงามสดชื่น มีแต่ผักที่เราชอบเลยค่ะ ข้างบ้าน ในบริเวณบ้านนี่แหละค่ะ แต่ว่าเป็นข้างบ้านเนี่ย ได้4ลูก เก็บไปเยอะอยู่ค่ะ เนี่ย ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ สวยงาม แล้วหน้านี้หน้าฝนด้วยค่ะ เขาก็จะออกลูกออกผลออกมาให้เราได้เก็บกินกันค่ะ ส่วนกระเจี๊ยบเขียวนะคะ มีได้กินทุกวันค่ะ มีอยู่4ต้นค่ะ 4ต้น 4มุม เดี๋ยวเราจะปลูกเพิ่มอีกค่ะ แต่เราจะไปปลูกที่สวน ถ้าเราได้ย้ายกลับไปทำงานใกล้บ้านนะคะ ไปที่บ้านเราก็จะออกไปปลูกกระเจี๊ยบไว้กินเยอะกว่านี้ค่ะ ปลูกหลายๆต้นไปปลูกในสวนนะคะ เข้าไปดูแลสวนด้วย ต่อไปคลิปต่อไปนะคะ เราก็จะเน้นลงที่สวนค่ะ เพราะว่าได้กลับมาอยู่บ้าน ถ้าได้กลับนะคะ อันนี้คือความฝันค่ะ ได้กลับมาอยู่บ้านก็จะดูแลสวน พัฒนาสวนให้สวยเหมือนเดิมค่ะ แวบ นี่ก็จะสูงพอ เขาเรียกว่าสูงพอกระเทินค่ะ สูงพอกระเทิน ก็พอยื้อๆ มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งดึงมะนาวค่ะ ก็จะกระโดดนิดนึง ชึบๆนะคะ เนี่ยเราชอบความสวยสดใสของพืชพันธุ์ธัญญาหารนะคะ โดยเฉพาะมะนาว ชอบมาก ชอบที่เห็นผลเขาอยู่บนต้นค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกับทุกคนเล่นๆ เรื่องบรรยากาศในสวนนะคะ ไม่ได้มีสาระอะไร มาพูดคุยกันนะคะ มาเล่าสู่กันฟังว่าแปลงผักที่เราปลูกไว้มันงอกงาม สามารถเก็บบริโภคได้แล้วค่ะ แล้วก็แถมท้ายด้วยมะนาวค่ะ นี่ลูกใหญ่มากนะคะ บางครั้งบางปีอะลูกเกือบเท่าสู้ลูกส้มโอนะคะ จริงๆ ลูกใหญ่กว่าผลส้มเขียวหวานเนี่ย ลูกใหญ่ ลูกใหญ่นี่ผลแก่ของเขานะคะ ปีไหนอุดมสมบูรณ์ลูกใหญ่มาก ตัวนี้ก็เป็นผลแก่แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปทำคลิปปลูกเม็ดมะนาวกันค่ะ นู้นข้างบนด้วยค่ะ พันธุ์อะไรไม่รู้ รู้แต่ว่ากินกับพริกเกลือแล้วอร่อยมาก กรอบเหมือนเรากินผักเลยค่ะ ปึ๊บ นี่ความเขียวชอุ่มนะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกก็จะมีความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำ มีความสุขค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วเห็นสีเขียวๆค่ะ ความเครียดทั้งหลายก็หายไปเหลือแต่ความสุขสดชื่นตลอดทั้งวันค่ะวันนี้ แวบ <laughs> สูงค่ะ เอาให้ได้ ดูท้องฟ้าไปด้วยนะคะ นี่ <laughs> มีความพยายามสูงสุดมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตึ๊บ วันนี้ก็ได้มะนาวไปกินในที่ทำงานประมาณเกือบ 20 ลูกค่ะ ไม่เก็บหมดค่ะ เอาไปก็กินไม่หมดเสียดาย เอาไปแช่ตู้เย็นก็เสียอยู่ดีค่ะ ก็จะมันไม่สดนะคะ กลับบ้านทุกอาทิตย์ไม่ต้องเอาไปเยอะค่ะ เอาไปแค่นี้พอแบ่งเพื่อนได้คนละ 2-3 ลูกค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราเก็บบรรยากาศสวยๆในสวนข้างบ้านมาฝากนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กินดี Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เวลาน้อยนะคะ นานๆลงคลิปทีค่ะ คลิปต่อๆไปเราจะลงสวนกันนะคะ นานๆทีจะมีอาหารมาทำในวันไหนที่มีเมนูพิเศษค่ะ